สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่องนครสไตล์อิเล็ก Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อมโซนี่นะครับ ตัวนี้ สี่สิบ นิ้วนะครับ รุ่น KDL-40W650D นะครับ อาการไม่ติดนะครับ แต่ไฟเข้านะครับ แล้วก็ไม่กระพริบนะครับ แต่เวลากดปุ่มมันกระพริบนะครับ แต่เวลาเสียบอะแดปเตอร์เข้าไฟสีเขียวค้างตลอดครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเกิดจากอะไร นี่ครับหลังจากแกะเครื่องมาก็จะเจอรูปทรงแบบนี้แค่นี้ครับ บอร์ดอยู่แค่นี้ครับ เดี๋ยวเรามาเสียบอะแดปเตอร์ดูกันนะครับ ดูที่ตัวหลอดตรงนี้ครับ นี่ครับ ติดสีเขียวแต่แบ็คไลท์ไม่ติดนะครับ เอ่อ มองตรงไหนดี ปกติที่รูน็อตเนี่ยก็จะมีแสงโผล่แล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะกดสวิตช์ครับ กดปุ่มเปิดตรงกลางครับ กันนิ่งครับ ดูกดปุ่มเร่งเสียงลดเสียงนะครับ นี่ครับกระพริบอยู่นะครับ เปิดปิดทำไมครับ เปิดปิดก็กระพริบนะครับ แต่ไม่มีอะไรขึ้นครับ นะครับ มีเสียงนะครับ มีเสียงซ่านะครับ ก็คือกดน่าจะเป็นช่องทีวีธรรมดานะครับ เอ่ออนาล็อกนะครับ มีเสียงซ่าครับ เสียงซ่าๆ ก็แสดงว่าเครื่องทำงานนะครับ แต่หลอดไม่ติด เดี๋ยวผมจะมาลองต่อ ต่อคร่อมวงจรตรงนี้ดูครับ แต่ปกติมันน่าจะกระพริบนะครับ น่าจะกระพริบหกครั้งมันไม่กระพริบนะครับ โอเคครับ แปลกๆอยู่ครับ น่าจะเสียที่บอร์ดครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ครับ ที่จริงผมก็ว่ามันไม่น่าเกี่ยวแต่จะต่อลองดูครับ ต่อเข้าแบบนี้นะครับ บางคนที่เคยไฟกระพริบหกครั้งอะไรประมาณนี้ครับ ต่อแค่นี้พอครับ สี่จุด แล้วเครื่องบางเครื่องก็สังเกตดูครับ พวกนี้ครับ ตัวแปะระบายความร้อนถ้าเกิดคราบเขียวๆขี้เกลือก็ระวังมันจะกัดปิ้นด้วยครับ ก็สำคัญอยู่เหมือนกันนะครับ ก็หาอะไรมาขูดๆพวกนี้ออกหรือว่ายังไงก็แล้วแต่หาซิลิโคนมาแปะใหม่ครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นสื่อได้ครับ มันก็พลิกกลับด้านก็น่าจะได้ครับ เอาฝั่งนี้มา ก็ลองดูครับ อันนี้แค่แนะนำนะครับ พลิกกลับด้านก็ได้ครับ เพราะฝั่งนี้มันยังไม่มีอะไร แต่ถ้ามีเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนไปทั้งชุดแล้วครับ ก็เอาความบางเท่าๆกันนะครับ โอเคครับ ผมก็ตัวนี้มันก็ไม่มีครับ ก็คงจะต้องกลับด้านแล้วก็เช็ดเช็ดปิ้นเอา ดูนะครับ สังเกตผมต่อแค่นี้ครับ แต่ก็เนี่ยครับ จุดพวกเขียวๆเนี่ยเกิดจากนี่ครับ พวกนี้แหละ ก็สามารถกัดปิ้นได้นะครับ แต่ดูแล้วก็ไม่น่าจะขาดนะครับ ก็ไม่แน่ครับโอเคครับเดี๋ยวมาลองดูครับ ว่าต่อแค่นี้จะติดไหม ครับ หลังจากที่ต่อแล้วมาลองก็เหมือนเดิมครับไม่ติดนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็เอาออกครับ ก็ได้ไปดูอ่าอ่า data sheet ของ ไอ ซี ตัวนี้ครับเบอร์ บี ดี เก้าสี่สองสาม อี เอฟ วี นะครับ บี ดี เก้าสี่สองสาม อี เอฟ วี นี่ครับ ตัวนี้ครับวัดไฟไม่มีมาขาแรกเลยครับ ซึ่งเดี๋ยวเปิดแฟลชครับ อันนี้น่าจะเป็นรอยทำมานะไม่ใช่ที่ผมนะครับ เป็นรอยอะไรไม่รู้นะครับ ก็เห็นว่าให้ช่างดูมาแล้วพูดประมาณนี้ครับผมก็ ไม่ ไม่แน่ใจด้วยว่าทำไม ด้วยว่ามันโดนอะไรมา หรือโดนเอ่อพวกน้ำยาฟักหรือเปล่า เห็นว่า C A C A C ขับหลอดเสียแต่ผมว่าไม่น่าใช่นะครับ ว่าเปลี่ยน ไอ ซี ขับหลอด เอ่อตรงนี้ครับวิ่งมานี้ครับ เห็นไหมครับ ไล่มาปุ๊บมันก็จะมาเข้า R ตรงนี้ครับฝั่งนี้ครับตัวเลขดำๆเห็นไหมครับ พูดง่ายว่าขาหนึ่งขานี้ไม่มีไฟมาแต่ผมไล่วัดคร่าวๆเมื่อกี้จะผ่าน R ตัวเล็กตัวหนึ่งด้วยครับเดี๋ยวซูมเข้าไปครับ ตาลายนะครับ บางท่านก็บอกว่ามุมกล้องตั้งมุมกล้องหน่อยอะไรก็อย่าว่าผมนะครับผมทำงาน ด้วยไม่ได้ตั้งใจมาถ่ายทำคลิปอย่างเดียวก็คือถ่ายแค่ว่า อะไรที่สามารถแบ่งปันกันได้ก็จะแบ่งครับ ก็ดูเอาก็อย่าว่าครับนี่ครับ จะมี R ตัวดำตัวเล็กแบบนี้ครับแบบนี้ครับเห็นไหมครับ จะวิ่งมานี้มาที่ขั้วนี้แล้วมาผ่าน R ตรงนี้ แล้วก็มาทางนี้เป็นจุดตาแมวดำๆตรงนี้ที่ผมชี้นะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปเก็บไว้ครับสักครู่ นี่ครับ ตอนนี้ผมเน้นรูกลมๆตรงนี้ครับ เดี๋ยวไปดูใต้ปิ้นครับว่ามันจะโผล่ไปทางไหน ซูมถอยออกครับ จุดเมื่อกี้นะครับ ก็วัดมันไม่ขึ้นนะครับ ก็ยังงงๆครับเล็กมากครับ นี่ครับ ผมว่าที่วัดเมื่อกี้มันน่าจะอยู่รูตรงนี้นะครับ ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาลวดสอดเข้าไปครับ ถ้ามันสอดได้มันก็โผล่ไปที่จุดตรงที่ผมบอกนะครับ เอ่อหาลวดสายไฟเส้นเล็กครับ นี่ครับประมาณ นี่ครับ เส้นเดียวนะครับเหมือนเส้นผมเส้นเดียว จะแย่ไปถ้ามันไปโผล่ตรงที่จุดวัดเมื่อกี้ก็ใช่ครับเอตรงนี้ว่า เล็กมากครับ เดี๋ยวครับมันเข้าไปแล้วแต่ว่ามันไม่มีแรงดันครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมหยุดกล้องสักครู่ครับ เอ้ไม่หยุดอะใส่ไปเลย ตัวไหนตัวนี้ เมื่อกี้ผิดนะครับน่าจะเป็นตัวนี้ เอาใหม่ครับ เดี๋ยวผมหยุดดีกว่าครับ ก็ใช้วิธีนี้นะครับก็ในเมื่อมันวัดข้างบนกับข้างล่างมันไม่ขึ้นนะครับ ผมวัดทั่วนะครับจริงๆผมวัด วัดเมื่อกี้ วัดตามจุดนี้โผล่ขึ้นไปด้านบนหา อาร์ ตรงเมื่อกี้ครับมันไม่ขึ้นนะครับก็เลยโผล่ ก็เล็งๆว่าน่าจะเป็นจุดนี้แหละเดี๋ยวจะโผล่ขึ้นไปดูว่ามันมีปลายสายเส้นลวดนี่โผล่ขึ้นไปไหมเดี๋ยวมาดูครับ ก็ดันเข้าไป เดี๋ยวจะหลุด ใช่นะครับโผล่ขึ้นมานะครับ เห็นเส้นลวดนะครับ นี่ครับ เส้นลวดนะครับ ซูมให้ดูครับ โผล่ขึ้นมาจากรูนะครับแสดงว่าไล่ถูกแล้วแต่วัดไม่ขึ้นนะครับมันไม่น่าจะขาดง่ายขนาดนี้ครับ ไหนครับสักครู่ นี่ครับ นี่ครับลวดโผล่มาครับ นี่ครับเส้นมัน โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองขูดบัตรกีดูครับ บัตรกีนะครับแต่ท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นครับเดี๋ยวจะใช้ตัวช่วยส่องให้ดูครับ ตรงนี้ครับ ตัดสายออกไปแล้วเดี๋ยวมาดูครับ เดี๋ยวหยุดก่อน นี่ครับท่านจะเห็นตรงอาดำๆจะมีเส้นลวดขาวๆยาวๆนูนๆออกมาครับนั่นครับผมบัตรกีตรงนั้นครับ ซึ่ง มันอาจจะมองไม่รู้ครับแต่ว่าพยายามซูมให้มันใหญ่กว่าเดิมครับมอง โอเคครับ ปิดมาเดี๋ยวมาดูกันครับ อันนี้ก็คือ ก็ยังไม่รู้นะครับ ไม่ใช่ว่าบัตรกีตรงนี้จะได้ครับผมต้องไล่หาจุดว่ามันไปทางไหนครับ อันนี้ต้องปิ้นมาครับ นี่ครับตอนนี้ก็ตรงเต็งนะครับ นี่ครับเดี๋ยวตัด เดี๋ยวหยุดคลิปครับ อ้าวไม่หยุด นี่ครับ ผมพับไว้ให้ดูครับว่ามันโผล่มาตรงนี้ครับแต่ผมยังไม่ได้ขูดบัตรกีนะครับ ตัวนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าปิ้นขาดเพราะว่าปิ้นวงจรตัวนี้มันก็น่าจะเป็นสอง สาม สี่ชั้นนะครับมันไม่ใช่ว่า ปิ้นจากข้างบนมาทะลุถึงด้านล่างครับมันอาจจะวิ่งไปชั้นสองหรือชั้นสามก็แล้วแต่ครับนี่ครับตัวนี้ครับ เห็นไหมครับนี่ลวดนะครับเดี๋ยวผมต้องบัตรกีนี่ขูดครับ ขูดขูดบัตรกีเฉพาะไม่ใช่มาขูดข้างๆนี้แล้วบัตรกีติดกันนะครับเป็นกงเป็นกาวไปกันใหญ่นะครับ ขูดเฉพาะตารูเล็กรูเดียวที่มันโผล่แบบพวกนี้ครับ ยกตัวอย่างอาจจะมองไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ แต่มันมีตาเดียวถ้ามองลายเส้นมันไม่ไปไหนครับเนี่ยอย่างเงี้ย ซูม เนี่ยมันไม่มีลายเส้นไปไหนครับ มันโผล่ขึ้นมาเฉยๆนะครับ แต่ว่าปิ้นที่มันซ้อนกันมันอาจจะวิ่งไปที่อื่นครับ เพราะตรงนี้มันมีลายเส้นนะครับ เดี๋ยวผมจะบัดกรีนะครับนี่ครับ บัดกรีตรงนี้ครับ ตรงตรงรูเลยครับ มันเป็นไปได้จากรอยสี่เหลี่ยมของมันมันเยิ้มๆนะครับ อาจจะเป็นตรงนี้กัดก็ได้ครับ นะครับ มีส่วนมากครับ เพราะว่าลายปิ้นวงจรเป็นไฟเลี้ยงเนี่ย มันจะร้อนครับ ร้อนแล้วโดนพวกนี้ซึมเข้าไป มันก็จะกัด วงจร ง่ายขึ้น อาจจะขาด แต่ ก็ขอให้มันได้ตรงนี้ <laughs> อย่าไปทางอื่นมัน ผมไม่มีวงจรเลยครับ มันต้องไล่วัด หาจุดที่ว่าจะเป็นไฟมาเลี้ยงตัวนี้ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวขอบัดกรีสักครู่ครับ ถ้าท่านใดใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ ก็ถ้า เจอจุดเสียแบบนี้ก็อย่ารอช้าครับ จัดแกะมาทำตัวนี้ซะครับ มันช่วยระบายความร้อนแต่ว่าตอนนี้มันมันมันหมดอายุแล้วครับ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดปิ้นตัวเหนียวๆตรงนี้ด้วย ไม่งั้นอาจจะซึมไปเป็นอาการอื่นนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ลองทำดูดูครับเนี่ยคราบเขียวๆที่มันกัด ที่จริงมันเป็นเนื้อทองแดงครับ เห็นไหมเนื้อทองแดงแบบนี้ครับ แสดงว่าถ้าเป็นแบบนี้ได้ข้างในรูก็มีปัญหานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมบัดกรีสักครู่ครับ เดี๋ยวล้างปิ้นเหนียวๆด้วยครับ ตรงนี้ด้วย นี่ครับ ก็สรุปว่าใครมีรุ่นพวกนี้ครับ แกะมาถอดเลยครับ ไม่งั้นอาจจะได้หาซื้อบอร์ดครับ ถ้าไม่เจอจุดเสียแบบผมนะครับ ถ้าเจอจุดเสียแบบผมก็ถือว่าโชคดีนะครับ ไล่ซ่อมตามกันได้นะครับ แต่ถ้าหาไม่เจอคือยกบอร์ดครับ ก็ค่อนข้างจะเสียตังค์เยอะอยู่ครับ ไม่จะเป็นบอร์ดถอดก็แล้วแต่ฮะ ก็นี่ครับ ผมบัดกรีตรงนี้แล้วครับ จุดแค่นี้ครับ เดี๋ยวผมจะถอดตรงนี้ออกครับ โอเคครับผม อันนี้ก็คือยังไม่รู้ครับ ต่อแค่นี้ก่อน ถ้าไม่ได้ผมจะไล่ลายไฟแล้วอาจจะโยงสายนะครับ โอเคครับ เพราะว่าการไล่ลายไฟค่อนข้างจะไล่ยากไม่มีวงจรอะไรทั้งนั้นครับ คือใช้ สิ่งที่เขาเรียกว่าอะไร การไล่วงจรธรรมดาเนี่ย ที่เคย ทำมาหลายอย่างก็ มันก็เป็นช่างก็รู้อยู่ครับ ว่าควรไล่อะไรยังไง โอเคครับ เดี๋ยวผมลงมือทำสักครู่ครับ นี่นะครับ อาจจะลืมเลือนตานะ ผมถอดลวดออกแล้วครับ ตรงที่ต่อรองก่อนหน้า เดี๋ยวจะมาลองกันครับ เดี๋ยวตัวนี้ถ้าถ้าลองติดก็เดี๋ยวจะมาไล่ลายดูว่ามันไปโผล่จุดไหน เวลาท่านผู้ชมเจอแบบผม ถ้าไม่มีไฟมาท่านผู้ชมจะได้ไม่ต้องมาไล่หาจุดตาปลาเล็กๆแบบผม ท่านผู้ชมก็แค่ทำความสะอาดตรงนี้ เอาตรงนี้ออกเปลี่ยนใหม่ นะ ที่จริงมันมันค่อนข้างหายากครับตรงนี้ ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะยังไงได้ ถ้ามันไม่ได้จริงนะครับ ก็เอาอ่ะ สักครู่ครับ ครับเมื่อกี้ถึงไหนละเมื่อกี้มีสายเข้าครับ เอ่อ ก็ควรจะเอาออกนะครับ ก็ถ้ามันมันมันไม่มีจริงก็เอาเอ่อแปรงกับน้ำมันสนขัดขัดเอาความความเหนียวของมันออกก่อนครับ แล้วก็เอาเอ่ออะไรอะ ถุง ถุงก็ได้นะครับ ถุงหรือว่า เทป เทปเทปกาวที่มีหน้าหน้าของเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรหน้ากระดาษอยู่ครับแปะไปทางนั้นเพื่อให้มันแนบกับตัวนี้ครับมันแต่ไม่ได้ให้มันมาติดกับตัวนี้ครับ หรือว่าเอาผ้าเทปดำก็ได้ครับแปะกันกันความเหนียวนี้มาโดนนี้อย่างน้อยมันก็ช่วยตัวเก่าก็ยังช่วยแตะกับปิ้นนี้เพื่อระบายความร้อนอยู่ครับถ้าไม่มีจริงนะครับ โอเคครับผม ควรทำนะครับไม่ทำไม่ได้นะครับ อาจจะตีกลับเป็นอาการอื่นนะครับพวกนี้อาจจะ สั่งงานไม่ได้เลยอาจจะไม่ติดเลยครับถ้าเกิดมันซึมเข้าไปนี่เราไม่มีทางรู้แน่นอนครับ โอเคครับใครมีรุ่นนี้โซนี่ครับ ควรทำนะครับ ก็แล้วแต่นะครับก็คือการแนะนำผมก็ได้แนะนำเท่าที่ รู้สึกเวลาทำเองกับมือครับ โอเคครับ ผมก็จะทำให้ดูนะครับอันนี้ก็น้ำมันสนนะครับ เดี๋ยวเทใส่แปรงนะครับแล้วก็ขัดเลยครับ เดี๋ยวสักครู่ครับหยุดก่อน ก็เทใส่นะครับ ก็ขัดครับ ให้แนะนำน้ำมันสนอย่างเดียวไม่เอาทินเนอร์ครับทินเนอร์จะเพิ่มความเหนียวครับขัดไปก็ใช้เอ่อ ทิชชู่หรือสำลีเช็ดเอานะครับ ถ้าใช้ทินเนอร์นี่เหนียวมากครับจะเพิ่มความเหนียวยิ่งกว่าเดิมเนี่ยแต่แต่ฝืดนิ้วมากครับไม่เหนียวนะครับ ฝืดก็เช็ดทำความสะอาดหน่อยแล้วก็เอาเทปดำมาแปะครับแปะไปเลยครับ แปะนี่คือกันความเหนียวของตรงนี้ออกมาเพื่อจะมาโดนปิ้นอีกครับถ้าใครในกรณีไม่มีตรงนี้ครับ มันถอดออกไม่ได้ครับถอดออกแล้วมันจะมีที่ระบายความร้อนนะครับ ก็เดี๋ยวไอซีจะพังไวครับก็นั่นแหละครับก็แนะแนวครับใครจะทำไม่ทำกันแล้วแต่ครับ โอเคครับผม อันนี้ผมถอดออกครับลวด เดี๋ยวมาลองดูกันครับ นี่ครับ หลังจากไล่มาครับ วัดอาคุณหนึ่งนะครับ มาโผล่ตรงจุดนี้ครับ ตรงนี้เลยครับ หลักการง่ายๆของท่านผู้ชมก็คือ ทำความสะอาดแค่ ถ้าวัดไฟตรงนี้ไม่มานะครับ ขาแรกเนี่ยถ้าไม่มาทำความสะอาด เขาเรียกว่าอะไรซิลิโคนแผ่นระบายความร้อนตรงนี้ครับกับตรงนี้ทำความสะอาดเสร็จแปะเทปครับ แล้วก็อย่าลืมขัดล้างปิ้นปิ้นตรงนี้ด้วยครับที่ว่าอยู่ด้านใต้ที่หน้าสัมผัสโดนกับแผ่นระบายความร้อนครับที่มันเหนียวๆครับด้วยน้ำมันสนครับ ทำเสร็จก็บัดกรี ตรงนี้ครับ โยงสาย เพราะว่ารูมันเล็กครับท่านผู้ชมบางคนอาจจะไม่ถนัดครับโยงสายมาเข้าตรงนี้ครับ ก็คือโยงด้วยสายไฟนี่แหละครับ แต่ก็ต้องมีความชำนาญสักนิดนะครับไอ้ตรงนี้สำคัญครับ นี่ครับก็คือ บัดกรี โดนเงาตัวเอง นี่ครับ บัดกรีไปเลยครับ แล้วก็โยง มาเข้าตรงนี้ จริงๆมัน R มันน่าจะเป็น R สิบโอห์มครับ เท่าที่ผมวัด ไม่ก็มาเข้าขาแรกครับ เข้าขาแรกเลยก็ได้ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผม จะประกอบแล้วครับทีนี้ อย่าลืมทำความสะอาดนะครับ แนะนำด้วยครับ ครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเสียบปลั๊กครับ เสียบแล้วครับ สีเขียวติดแล้วครับ ดูครับ ติดแล้วครับโซนี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เปิดแฟลช ผมไม่ได้ต่อภาพดูนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมทางช่อง นครสไตล์อิเล็ก Channel นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม เดี๋ยวต่อภาพให้ดูครับ เดี๋ยวว่า จอไม่ผ่าน จะปิดแฟลชครับ นี่ครับ รีโมท
ที่ผ่านมาที่กองปราบปราม จากนั้นพนักงานสอบสวนได้คุมตัวผู้กำกับโจ้พร้อมด้วยร้อยตำรวจโทธรณีนาควรรณาอดีตรอง
นี่ครับ โอเคครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ สวัสดีครับผม